นี่คือ VL Mega M ตัวเต็งแทน ESSM ของอเมริกา บนเรือใหม่ของไทย กดใจติดตามและไปดู กองทัพเรือกำลังพิจารณาเรือฟริเกตรุ่นใหม่ ในงาน Defense and Security 2025 ทั้งฮันวาและนาวันเทียต่างเสนอให้ใช้จรวด VL Mega M แทนระบบ ESSM ที่ใช้บนเรือหลักปัจจุบัน โดยทั้งสองอู่ไม่เสนอ CAMM แม้จะเป็นของ MBDA เช่นกัน และฮันวาถึงขั้นเซ็น MOU ร่วมกับ MBDA แล้ว จุดเด่นของ VL Mega M ระบบนำวิถีแบบ Active Radar Homing จรวดล็อกเป้าเองในระยะท้าย เรือมี Uplink Antenna 4 จุดช่วยส่องเป้าหมายระหว่างทางยิงพร้อมกันหลายเป้าหมายได้ ใช้ VLS 16 ท่อยิงระยะยิงรุ่นเดิมอยู่ที่ 20 กิโลเมตรบวก รุ่น NG อยู่ที่ 40 กิโลเมตรบวก ขนาดเท่าเดิม มีรุ่นนำวิถีแบบอินฟราเรดให้เลือกด้วย เหตุผลหลักที่เลือกอาวุธอเมริกา 1. ข้อจำกัดเรื่องการมัดการใช้งานการบำรุงรักษา 2. รวมถึงเรื่องประเด็นงบประมาณและเงื่อนไขถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับไทย นอกจากนี้ในส่วนตอร์ปิโด ไทยเดิมใช้ MK54 มีความเป็นไปได้ว่าจะเปลี่ยนผู้ผลิตในรอบนี้ ทุกคนเห็นด้วยหรือไม่ฝากคอมเมนต์ และกดติดตามด้วยนะครับ